โอ้ งามหลายครับ ดอกเห็ดก็เริ่ม <laughs> สิแตกๆแน่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่านี่แหละครับ แกงแซ่บ ยังอ่องตองอยู่ครับ บานงามๆ ตูมงามครับ เห็ดก่อ สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ มื้อนี้พบพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาครับ กลับมาจากหาปลาเฮาก็ขึ้นโคกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกันตอนบ่ายๆแล้วครับ ยังบ่ทันได้จักดอกอยู่ เอากะต่าน้อยมาเด้อครับมื้อนี้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนที่เฮาสิไปใส่เบ็ดน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมา อุ้ย เอากะต่าใหญ่มาได้ครึ่งพอดีครับ เอาหน่วยนี้มาก็สิพอดีเห็ดน่ะดอก เพราะว่าเห็ดมันห่างเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ นี่ก็เดินทางมาจนเดือนตุลาคมแล้วเนาะครับ ก็ใกล้สิออกพรรษาแล้วล่ะ <laughs> เห็ดก็เลยอาจจะสิหมดแล้วพี่น้อง อาจจะเป็นเห็ดปลายฤดูเนาะ ฝนก็บ่ตกมาหลายมื้อแล้ว แต่ว่าโคกก็ยังซุ่มยังเปียกอยู่เด้ครับ เอาครับ ลุ้นกันไปเนาะพี่น้องเนาะ หมานบ่หมานมื้อนี้ก็ได้ หมายกับเขาบังเฮย อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิคือเก่าล่ะครับ ไปครับ ย่างนำทางไปเลยเฮา เอา พอแล้วพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดก่อ ดอกเห็ดก็เริ่ม <laughs> สิแตกๆแน่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่านี่แหละครับ แกงแซ่บ เห็ดก่ออีกแล้วครับ เอ๊ะ น่าสิมีแต่เห็ดก่อนี่แหละพี่น้อง ที่พอให้ได้เก็บอยู่เนาะ บานคักแท้ล่ะพี่น้อง เบิ่งกันครับ เอาได้บ่ ได้ดอกเดียวครับ <laughs> ดอกนี้น่าสิเป็นเชื้อซะเนาะ ปีหน้าพุ้นละพี่น้อง บ่าวว่า <laughs> จั่งสิออก ผึ้งนกยูงครับ ค่อยเก็บค่อยเล่มไปเนาะครับเนาะ หุ่มละดอก อยู่ในป่านี่ครับ นี่เห็ดก่อครับ ตูมงามๆ เลย โอ้ คนสิพ้อแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ย่างมาจนเคิ่งโคกแล้วครับ โคกกะบ่ทันเงียบหรอกครับ กะยังมีพี่น้องขึ้นมาหาเรื่อยๆ อยู่เนาะ เบิ่งร่องรอยการหาเห็ดกะยังมีให้เห็นอยู่ครับ ได้จักแกงก็เอาดอกพี่น้องมื้อนี้ ดอกนี้บานได้จั่งใดนี่พี่น้อง เห็ดตะไคร้โพนครับ มีดอกเดียว ตูมงามๆ ครับเห็ดก่อ ว่าสิหาไปแกง บ่แม่นสิได้ป่นติพี่น้อง <laughs> คือได้บ่หลาย <laughs> ได้บ่หลายก็ป่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่ได้แกงดอก เบิ่งดูครับ เห็ด <laughs> ย่างอยู่นี่ทั่วโคกเหรอ เก็บแม่นเอากะต่าใหญ่มากครับ บายแล้วบายอีก <laughs> เลยตัดสินใจเอาน้อยๆ มาครับ พี่เด้พี่น้อง งามๆ เลยครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังอีกหลายโฮมเติบอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เห็ดก่อก็ได้ โอ้ งามหลายครับ โอ้ ดอกนี้มันหน้าแตกมาหญ้ามันผู้เก็บอยู่แต่ละครับพี่น้อง มือจังสี่ไม้รับก็ซอยบ่ได้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าเห็ดมันบ่ออกนะครับ ว่าแม่นแม่นแล้วครับอู้แม่นอีดีครับ อู้แต่ว่าดอกแตกๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อหวานดีดีครับ แม่นบ่นี่พี่น้องเปิดเบิ่งกันนะโอ้โหตุ่มบักยางงามเลยครับเนี่ย โอ้เห็ดปวกดำครับพี่น้อง คือมีโอ้ดอกนี่เน่าซ้ำนี่ครับ ดอกนี่น่าสิได้อยู่ โอ้คือมีหน่อยแต่เนาะพี่น้องเนาะโอ้น่าสิพ้อหมู่ใหญ่ครับ หาไปหามาก็เลยสิค่ำแล้วล่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งครับเห็ดก่อแดง โอ้ดอกนี้ครับบานเปิ้งซึ่งเลยพี่น้อง ยังอองตองอยู่ครับบานงามๆ งามๆอยู่ครับ <laughs> ตูมก็ยังตูมน้อยๆก็ยังถือว่าพอให้มีเก็บอยู่เนาะครับเนาะ ได้บ่เนาะดอกนี้พี่น้องคือจัง <laughs> หมุบตุดปูดเถอะล่ะ <laughs> โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ งามๆอยู่ครับดอกนี้ สองดอกเลยครับ ดอกนี้ บายแฮงก็บ่ได้เด้พี่น้อง แตกครับ <laughs> อวยย่างมาจนสิฮอดรถแล้วล่ะครับพี่น้อง คาหยังล่ะ คาฮากไม้ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันเนาะ ครับพี่น้อง ก็ได้เวลากลับบ้านเฮาแล้วเนาะครับเนาะ ก็หาตั้งแต่บ่ายโมงจนว่าตะเว็นแดง <laughs> ก็มาเบิ่งผลงานกันเลยครับ นั่น ก็ถือว่า <laughs> หมานอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าแต่สิบ่ได้ ย่างไปย่างมาก็พอได้อยู่ดอกครับ พอได้แกงอยู่ แกงใหญ่เติบพุ้นละ ถ้าเอาไปแกงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวคิดว่ากลับไปเมื่อยๆ นี่สิให้แม่น้องน็อตล้างแล้วก็นึ่งเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป่าก่อนจั่งกินเนาะพี่น้อง <laughs> คันว่าเป่ามันสิลวกปากครับ <laughs> โอ้ เห็ดก็ถือว่าห่างเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้ากะว่าสิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดขอนเห็ดกระด้างอยู่ดอกครับ ลางหามันลอยออกเนาะ คันออกก็สิได้เก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ ถ้าบ่ออกก็สิรอเห็ดก่อนี่แหละครับ เว้นไว้จักมื้อสองมื้อพุ้นละ จั่งสิขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาทุกมื้อคือสิบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าเห็ดนี่ห่างครับ แล้วก็ฝนก็บ่ตกโดนแล้วเนาะ เห็ดก็ค่อนข้างที่สิใหญ่ช้าแหน่จักหน่อยครับ อาจสิมีให้ได้เก็บอยู่ แต่ก็ห่างๆ แบบนี้ล่ะครับ <laughs> ครับ คลิปนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม